วันนี้จะมารีวิวนะครับ ตัว iPhone นะฮะ ไอโฟน ห้า สั่งมาจาก ลาซาด้า ครับ Refurbished เครื่อง Refurbished นะครับ เอามาดูกันว่าที่เขาว่ามีปัญหากันนักหนาเราดูว่า จะใช้ได้ดีหรือเปล่านะครับ เพิ่งสั่งมาสั่งเมื่อวันที่เจ็ดนะครับ ได้มา วันที่สิบก็ค่อนข้างส่งเร็วฮะสามวัน นะครับ ลองมาดูกันฮะ ให้นางแบบกิตติมศักดิ์นะฮะ แกะให้นะครับ ไอโฟน ห้า Refurbished นะครับ เครื่อง Refurbished ก็คือเครื่องที่ เหมือนเครื่องเคลมนะฮะ ลูกค้าเคลมมาแล้วก็ เข้าสู่กระบวนการ จากโรงงาน Apple นะฮะ อีกทีหนึ่งนะฮะ ซึ่งเครื่องก็จะ ก็เหมือนกับเครื่องใหม่นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเป็นยังไงฮะ ตอนนี้นางแบบเราก็กำลังแกะนะครับ ตอนนี้แกะไปแล้วเสร็จไปแล้วหนึ่งข้างนะครับ ค่อนข้างแน่นหนาพอสมควรนะฮะ กันกระแทกเป็นกล่องไปรษณีย์ฮะไปรับที่ไปรษณีย์มาเลยเพราะว่า ให้เบอร์เก่าไปติดต่อไม่ได้นะเบอร์เก่า <laughs> เอาละครับ ตอนนี้แกะครับ เริ่มแกะแล้วครับ ก็ราคา หกพันหกร้อย นะค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะฮะ ถูกกว่าเครื่องธรรมดานะ หลายเท่าเลยนะฮะ ถ้าเครื่องธรรมดาก็อยู่ราว หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทฮะ อันนี้ซื้อมาแค่ หกพันหกร้อย บาท หกสิบสี่กิกนะฮะ อ่า แกะมาแล้วนะครับ แกะมาแล้ว ก็มีอะไรมั่งเอ่ย อ๋อ ก็คือรายละเอียดนะฮะ ทั้งหมด นี่นะฮะ Refurbished Apple iPhone ห้า สี่ จี หกสิบสี่ กิกนะฮะ สีขาว นะครับ หกพันหกร้อย บาทนะฮะ ถูกมากครับ ไปก็จะมาดูที่ตัวเครื่องนะครับ ตอนนี้แกะออกมา จะเห็นได้ว่าไม่ไม่มี อะไรครอบมาเลยนะฮะ ไม่มีอะไรห่อเลยฮะ ไม่รู้ว่ายังไงฮะ ต้องดูสภาพก่อนว่าเป็นยังไง แปลกมาก <laughs> ปกติก็จะมีอะไรมา ไม่มีกระดาษห่อหุ้มนะฮะ อืมก็มีแผ่นซีลนะฮะซีลเรียบร้อยนะ ค่อนข้างใหม่เลยทีเดียวนะฮะ ก็เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูสักหน่อยนะว่าเป็นยังไงรีเฟอร์บิท อ้าวติดนะครับโชคดีที่ติดนะครับ ก่อน เดี๋ยวเรารอเครื่องทำงานแป๊บหนึ่งนะครับเราก็มาดู อุปกรณ์นะครับมี คู่มือ คู่มือนะ น่าจะเป็นคู่มือภาษาอังกฤษนะฮะ เมนูภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยนะครับ ไม่มีไทยนะครับ แล้วก็มาดู ที่ชาร์จนะครับ ที่ชาร์จ ไม่แน่ใจว่าของแท้หรือเปล่าแต่ส่วนใหญ่ก็บอกจะเป็นของปลอมนะเครื่อง Refurbished เขาบอกให้ลองตั้งดูถ้าตั้งได้ของแท้ไม่รู้ใครบอกมา ตั้งไม่ได้นะน่าจะเป็นของปลอม <laughs> อ่าแล้วก็มีเข็มนะฮะ สำหรับจิ้มถาด ถาดรองซิมนะครับ แล้วก็มีหูฟังนะฮะ อุปกรณ์ทั้งหมดน่าจะเป็นของปลอมนะ สายชาร์จ สายชาร์จ โอเคเราไปดูที่ตัวเครื่องอีกทีครับ เครื่อง Refurbished นะเดี๋ยวลองเปิด โอเคใช้ได้นะ Hello Hello แปลว่าอะไรนะ Hello โอ้มีแบตเตอรี่ด้วยประมาณครึ่งหนึ่งนะฮะ ขอตั้งภาษาแป๊บหนึ่ง โอเคเครื่องก็โอเคนะฮะเดี๋ยวถ้ามีปัญหาไงเดี๋ยวเรามารีวิวกันอีกรอบหนึ่งนะฮะ ก็จบกันแค่นี้ก่อนนะฮะสำหรับการรีวิว ไอโฟนห้า Refurbished หกสิบสี่ กิกนะครับ